มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ ช่วงแนะนำเกมใหม่วันนี้ นี่คือเกม Lost Twin ทู เกม Puzzle Adventure ภาคต่อของ Lost Twin ที่ประสบความสำเร็จจากเวอร์ชันมือถือ คราวนี้มาลงให้บน PlayStation ไฟว์ พร้อมกราฟิก ทรีดี สวยงามและระบบ gameplay ที่ใหญ่ขึ้นมาก คุณจะได้ควบคุมเป็นฝาแฝดเบนและอาบี ออกผจญภัยในโลกแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยปริศนา เนื้อเรื่องนะครับ เรื่องราวมันเริ่มจากเบนและอาบิ ถูกดูดเข้าไปในโลกประหลาด ผ่านประตูมิติที่โผล่มาในบ้าน พวกเขาต้องออกตามหาการกลับบ้าน และแต่ละด่านก็คือมิติที่มีสภาพแวดล้อมแตกต่างกัน เช่น ปราสาทลอยฟ้า เมืองจักรกล ป่าเวทมนต์ และโลกน้ำแข็ง ในระหว่างทางทั้งคู่จะได้พบกับสิ่งมีชีวิตแปลกๆ และตัวละครลึกลับที่ให้คำใบ้เกี่ยวกับความจริงของโลกนี้ และความลับของพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวพวกเขา ระบบ gameplay นะครับ เกมนี้เป็น Puzzle Platformer ที่ต้องสลับควบคุมเบนและอาบี้ แต่ละตัวละครมีความสามารถเฉพาะ เบนขยับวัตถุหนัก เปิดกลไก อาบี้กระโดดสูง ผ่านช่องแคบ ผู้เล่นต้องใช้การสลับหน้าจอ เลื่อนฉาก เพื่อเชื่อมต่อเส้นทางและแก้ปริศนา มีระบบฟิสิกส์จริง เช่น การใช้แรงโน้มถ่วง น้ำ และลม เพื่อแก้ puzzle บางฉากต้องมีการทำงานร่วมกันแบบ co-op ใน local หรือออนไลน์ multiplayer จุดเด่นๆของเกมนี้นะครับ คือกราฟิกและงานศิลป์ ใช้โทนสีอบอุ่น และการออกแบบฉากแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยรายละเอียด เพลงประกอบ เพลงเปียโน และเพลงสตริงที่สร้างบรรยากาศลึกลับและผ่อนคลาย เนื้อเรื่องมีการเล่าแบบบทสนทนาและภาพนิ่ง ทำให้รู้สึกเหมือนอ่านหนังสือนิทาน ความท้าทาย ปริศนาหลากหลาย ไม่ซ้ำกันในแต่ละด่าน Lost Twins ทู ลงให้เครื่อง PlayStation ไฟว์ วางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้ สรุปเนื้อเรื่องนี้นะครับ เป็นเกมผสมผสานระหว่างการเล่าเรื่องอบอุ่น และปริศนาที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ เหมาะกับคนที่ชอบเล่นแนวเกม puzzle หรือผู้เล่นทั่วไปที่อยากได้รับประสบการณ์ผจญภัยชิลๆ แต่มีความท้าทาย การเล่นบน PlayStation ไฟว์ ทำให้สัมผัสถึงภาพคมชัดระดับ โฟร์ เค และโหลดฉากได้รวดเร็ว Lost Twins ภาพเบนและอาบี้เดินเคียงกันในแสงอาทิตย์ พร้อมประโยคว่าการผจญภัยครั้งนี้ จะทำให้คุณไม่อยากกลับบ้าน และนี่คือทั้งหมดของ Lost Twins ทู ที่เรานำมาฝากกัน ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ กดไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ